ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือ Phasmophobia คู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับการเล่น Phasmophobia มากขึ้น ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาบอกถึงความแตกต่างระหว่างผีล่าและ Ghost Event กันนะครับ ซึ่งถ้าหากใครได้เคยเล่น Phasmophobia มาตั้งแต่ช่วงเปิดตัว มาจนถึงตอนนี้ก็คงสังเกตเห็นว่า Ghost Event และการล่าในปัจจุบันนั้นแยกยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ก็ใช่ว่าจะแยกเหตุการณ์ทั้งสองนี้ไม่ได้เลย มันมีจุดสังเกตที่จะใช้แยกได้อยู่แต่จะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ หนึ่ง การปิดไฟในห้องที่ผู้เล่นอยู่ สำหรับ Ghost Event นั้น ถ้าหากเกิดขึ้น ผีจะมีการปิดไฟภายในห้อง ก่อนที่จะเริ่ม Ghost Event ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทั้ง Ghost Event ที่ผีโผล่ตัวแบบอยู่กับที่ Ghost Event แบบผีเดิน และ Ghost Event แบบควันผี หรือแบบผีแห่นั่นแหละ แต่กลับกัน ถ้าหากเป็นผีล่าจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเลย สอง การปิดประตูใกล้ๆกับผู้เล่น ถ้าหากเป็น Ghost Event ผีจะมีการปิดประตูที่อยู่ใกล้กับผู้เล่น โดยอาจจะปิดแค่หนึ่งบาน หรือถ้าหากมีประตูหลายบานภายในห้อง ก็อาจจะมีการปิดได้หลายบาน แต่กลับกัน ถ้าหากเป็นการล่าจะไม่มีการปิดประตูเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าหากผู้เล่นอยู่ใกล้กับประตูหน้าบ้าน ก็สามารถเกิดเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันนี้ได้เช่นกัน ซึ่งก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ แต่การปิดประตูหน้าบ้านจาก Ghost Event ก็จะมีความแตกต่างจากการปิดประตูหน้าบ้านเนื่องจากการล่าอยู่ ซึ่งผมก็จะบอกรายละเอียดไว้ในข้อถัดไปนะครับ สาม เสียงปิดประตูหน้าบ้าน ถ้าหากเกิด Ghost Event จะไม่มีการปิดประตูหน้าบ้าน เว้นแต่ผู้เล่นจะอยู่ใกล้ๆ แต่เสียงปิดประตูหน้าบ้านจาก Ghost Event และจากการล่านั้นมีข้อแตกต่างกันอยู่ ดังคลิปตัวอย่างต่อไปนี้จากคลิปจะเห็นได้ว่าเสียงมันต่างกัน โดยถ้าหากเป็น Ghost Event เสียงปิดประตูก็คือเสียงปิดประตูนั่นแหละ ซึ่งจะเป็นเสียงเดียวกันกับเวลาที่ผีปิดประตูเวลาเกิด Ghost Event ในที่อื่นๆเช่นกัน แต่ถ้าหากเป็นการล่า ก็จะได้ยินเสียงล็อกประตูก่อน จากนั้นค่อยตามมาด้วยเสียงปิดประตู ซึ่งไม่ว่าผู้เล่นจะอยู่ตำแหน่งใดของบ้าน หรือในพื้นที่สืบสวนใดๆ ถ้าหากมันไม่ได้อยู่ไกลจากประตูหน้าบ้านมากจริงๆ ผู้เล่นก็จะยังได้ยินเสียงล็อกประตูเวลาผีเริ่มล่าอยู่ ดังนั้น ถ้าหากท่านผู้ชมได้ยินเสียงผีเริ่มครวญคราง หรือได้ยินเสียงผีร้องเพลง และมีเสียงดังกล่าวตามมา โดยที่ไฟภายในห้องที่อยู่ไม่ได้ถูกปิด ก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ สี่ ลักษณะของผี ลักษณะของผีเมื่อเกิด Ghost Event นั้น จะสามารถเป็นไปได้ทั้งแบบตัวผีจริงๆ แบบร่างเงา แบบเงา หรือแบบตัวโปร่งแสงก็ได้ แต่ถ้าหากเป็นการล่าแล้ว จะมีเพียงแค่แบบเดียวก็คือแบบตัวผีจริงๆเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากผีปรากฏตัวเป็นเงาดำเดินมาหาผู้เล่น ก็สบายใจได้เลยว่าไม่ใช่ผีล่าแน่ๆ ห้า การกระพริบของตัวผี ถ้าหากเกิด Ghost Event ผีจะไม่มีการกระพริบใดๆ แต่สำหรับการล่านั้น ผีจะมีการกระพริบเกิดขึ้นแบบสังเกตได้ หก เสียงผีเมื่อเกิด Ghost Event จะสุ่มตลอดเวลา ถ้าหากท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มี Ghost Event แบบผีปรากฏตัว เสียงผีที่ได้ยินจะไม่ได้เหมือนกันทุกครั้ง แต่ถ้าหากเกิดการล่าขึ้น เสียงที่ผีใช้ในการล่าจะเหมือนกันตลอดเวลา แต่แน่นอนว่าเนื่องจากการสุ่ม ก็จะมีโอกาสที่ผีจะใช้เสียงเวลาเกิด Ghost Event ตรงกับเสียงที่ผีใช้ในการล่า ซึ่งถ้าหากมี Ghost Event เกิดขึ้นแล้วมีเสียงเดียวกัน ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้หลายคนตกใจจนรีบหาที่หลบกัน ซึ่งตัวผมเองก็มักจะเจออยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะพอช่วยท่านผู้ชมสามารถแยกเหตุการณ์ทั้งสองนี้ได้นะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสติ ถ้าหากสติเตลิด มันก็ยากที่จะทำให้รู้ว่าสิ่งที่เจอนั้นคือการล่าหรือ Ghost Event กันแน่ แต่ก็นั่นแหละครับ แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่ตกใจจนลืมคิดเหมือนกัน ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ ความตกใจนี่แหละคือความสนุกของเกมสยองขวัญ ถึงตัวผมเองจะไม่ใช่แฟนเกมแนวนี้ก็เหอะ และก็เช่นเคย ถ้าหากชอบคลิปที่ผมทำ ก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ